สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ กลับมาแล้วใน Far Cry 6 นะครับ แล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับ ประมาณวันอังคาร เขาก็จะมี Update นะครับกิจกรรมจราจลแล้วก็
Come buy some shit. Steal some WMDs. It's self-care.
นะฮะ ตลาดมืดกันด้วยนะครับ วันนี้นะมีเวลาไม่เยอะนะครับ ผมต้องทำงานอื่นมาด้วยก็เดี๋ยวมาสรุปสั้นๆ ให้ฟังแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่จราจลก่อนเลย นะจราจลนะครับ นี่ week นี้นะครับ จราจลอยู่ใน บาลาเซลาสนะครับ ก็จะต้องไปจัดการ นะครับ week นี้น้อยนะครับ ก็มีเข้ายึดฐาน FND 1 อันนะครับ ก็ได้ 550 โมนิด้านะหรือเงินฟ้า นะครับ แล้วก็ จบปฏิบัติการพิเศษ นะครับของปัวต้า เดลเอเดนนะครับ ก็จะได้อีก 550 นะ แล้วก็เข้ายึด checkpoint 2 อันนะครับ ก็รวมกันก็ อีกประมาณ 280 นะครับ ก็พันกว่าๆเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ถ้าทำหมดนะครับ ก็ไปเคลียร์ฐานสุดท้าย รางวัลที่จะได้ก็คือจะได้อีกพันกว่านะครับ ก็รวมๆจากรางวัลพวกนี้เนี่ย500 500 นะครับ อันนี้ก็ประมาณพันกว่าละ รวมนี้อีกพันกว่าก็น่าจะประมาณ 2,500 2,600 นะ ประมาณนี้เท่าเดิมที่ได้ ส่วนของรางวัลนี้เป็นปืนนะครับ ปืนพกอัตโนมัติ นะ ก็เจาะเกราะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า เข้าไปดูนะไม่ได้ ไม่เป็นไร ดูนี่ได้เหมือนกัน เป็นเจาะเกราะนะครับ แล้วก็มี mod ยิงนัดแรกหลัง reload จะเพิ่มความเสียหายมากขึ้น นั่นเองนะครับ อันนี้ว่าจะเล่นให้ดูแต่เวลาน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้โชว์ละกันล่ะ คราวนี้ เราก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดมืดกันบ้างนะครับว่า week นี้เขามีอะไร
Oye, Danny.
นะ ตลาดมืด week นี้ที่ Update เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น AK นะครับ เป็น AK ตลาดมืดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีความแรงของปืนเนี่ยนะครับ ความเสียหายเนี่ยประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมต้องไปเปรียบเทียบกับอย่างอื่น เดี๋ยวไปตรวจสอบก่อน ยังไม่ซื้อนะ โอเค นะครับ ก็ จะเป็นเซตกระสุนเนี่ยนะครับ mod ส่วนเสริมจะมี 4 ช่องนะ ถ้าซื้อแล้วก็ไป mod นะครับ นี่ AK เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ overclock 1 ช่อง แล้วก็ ส่วนเสริมอีก 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องนะครับผมที่ mod ได้ นะ ถ้ารวม overclock ก็ 7 ช่อง ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเทียบนะครับกับAK อันนี้ผมยังไม่ซื้อมันเทียบไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดู AK ที่ เป็นปืนไอ้นี่ก่อนนะ AK อยู่ไหนวะ นี่ครับ อันนี้คือ AK ปกตินะครับ AK สีขาวเลยเนี่ย มันจะให้ mod ส่วนเสริมมาแค่ 3 ช่องนะครับ แล้วก็ mod ปกติอีก 1 ช่องนะ อันนี้ AK แล้วก็จะมี อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกมานะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็น AK เหมือนกันนะครับก็ อันนี้เป็น AK ทองนะ2ดาวบวงสรวงความตาย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู นี่นะครับ ก็จะเป็นเจาะเกราะที่แล้วก็ ลดแรงดีดนะครับแล้วก็ดูดเลือดนะฮะแล้วก็ ชาร์จซูพิโมนะอันนี้ ส่วนในส่วนของ ปืนตลาดมืดอ่ะ AK ยังไม่มีนะเขาเอาเข้ามาในอาทิตย์นี้ นะครับถามว่าแรงไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลามอดน้อยมากนะครับผม เดี๋ยวเลือกก่อนละกัน
Oye.
นะว่าเงินจะพอไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่990นะถ้าจะซื้อได้ไม่ครบเซตแหละอ่ะคราวนี้มาดูของชุดกันบ้างนะครับ ชุดอันนี้ใครเป็นสายชู3นิ้วน่าจะถูกใจนะครับก็คือเซตมอดม็อบนักศึกษานะครับเซตม็อบนักศึกษา นะจะมี5ตัว นะครับก็จะมีหมู่ไล่ไปตั้งแต่อันนี้ก่อนนะครับกางเกง เนี่ยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หลังจากสไลด์นะครับกางเกง3ดาว อันนี้ครับหมวกผู้ประท้วงนะครับเซตม็อบนักศึกษาก็จะเป็น ป้องกัน ตาเราจากการโดนพิษนะครับว่าง่ายว่าไม่ติดพิษนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับผม เครื่องประดับนะครับก็เป็นแถบผ้าผู้ประท้วง นะครับก็จะ ฟื้นฟูพลังชีวิตหลังจากได้รับความเสียหายเร็วขึ้นก็คือเด้งเลือดไวขึ้นนะครับเด้งเลือดไวขึ้น อันนี้รองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยก็คือลุกจากการล้มได้เร็วขึ้นก็หมายถึงว่าถ้าเราโดนศัตรูเตะให้ล้มนะครับหรือระเบิดล้มอะไรพวกนี้ก็จะลุกเร็วนะรองเท้า นะครับและสุดท้ายก็เป็นเสื้อนะครับ ก็เพิ่มการป้องกันโจมตีระยะประชิดนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบก่อนเป็นยังไง สมมุติลองใส่เสื้อนี่ครับ นี่ใส่เสื้อ นะ ใส่หมวกดีกว่ากางเกงไม่ต้องมั้ง นี่ครับถ้าใส่หมวกนะจะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่เหมือนหน้ากาก นะครับแล้วถ้าใส่ไอ้นี่เครื่องประดับ นี่จะเป็นอย่างนี้ นะครับเอา นิ่งๆสิ นี่ครับใส่เครื่องประดับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พิเศษนะครับเพิ่มมาอีก2ชิ้นสำหรับใครเป็น Assassin's Creed ต้องชอบแน่นะครับอันนี้คือ เซตอันแตเอียนะครับผมหรือ Assassin's Creed ของเรา นะครับเจ้าอันแต่นะครับก็จะมี5ชุดแต่วีคนี้ให้มา2ชุดนะครับ ก็คุณสมบัติคือ นะถ้าใส่หมวกอันนี้นะครับหมวกปลอมตัวจะลดความเร็วจากการตรวจจับ เรียกว่าย่องได้ดีนั่นเองนะครับทหารไม่ค่อยเจอ แล้วก็นี่เสื้อนะครับจะลดความเร็วจากการเคลื่อนที่ นะครับก็คือลดเสียงไม่ใช่ลดความเร็วลดขออภัยลดเสียงจากการเคลื่อนที่ แต่การป้องกันทั่วไปก็ลดลงด้วยเหมือนกันครับพูดง่ายๆว่าย่องเบาแต่ตัวบางไปด้วยอ่ะแต่เรามาดูถ้าใส่ นี่ นะครับเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะใส่หมวกมันใส่ทั้งชุดไม่ได้นะมันต้องใส่ทีละอัน นี่อย่างนี้ครับผม นี่ครับ ฮูดอันตาเอียนะครับก็ สายสะสมก็จัดไปได้นะครับ ผมคิดมาแล้วว่าเดี๋ยวพวกชุดน่ะเดี๋ยวน่าจะ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เราซื้อปืนดีกว่านะครับปืนราคา500ผมซื้อละ เดี๋ยวเรามาลองมอดกันดูนะครับ สำหรับเจ้าไรเฟิลตัวนี้ มันเป็น AK นะครับ AK ตลาดมืดอ้าวตกคนไหนวะเนี่ย โอเคมาทางนี้ ต่อไปครับท่านผู้ชม
I would kill for a pet like that.
เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลย นี่นะครับ ซื้อมาแล้ว นะครับก็ อันนี้คือAK ตลาดมืดนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมอดผมใช้เหมือนเดิมนะครับก็คือ เจาะเกราะเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่เอานะ ส่วนช่องยิงไม่ใช่ช่องข้างหน้านะครับเก็บเสียงเนี่ย ผมน่าจะเลือกอันนี้ อันไหนดีวะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมเลือกอันนี้นะครับเพิ่มการรอบเลนส์นะครับ แล้วก็นี่ครับช่องสายตาเนี่ย ผมเนี่ยจะใช้แต่ดอทนะครับนี่มันเห็นชัดดี นะครับ โอเค แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับของมอสส่วนเสริมเนี่ยตัวชี้เป้า ก็ใช้อันแพงสุดนะครับมันก็เพิ่มความแม่น โอเคครับจากนั้น เดี๋ยวเรามาทำการ overclock นี่นะครับผม แล้วก็มอส ส่วนเสริมเนี่ย มันมีแค่นี้นะครับที่เหลือแต้มผมไม่พอนะ อันนี้ยกเพิ่มความเสียหายเมื่อเล็งนะครับ ส่วนอันเนี้ย แต้มไม่พอซื้อเดี๋ยวเรามาลองเทียบนะครับ AK ตลาดมืด กับ AK อย่างอื่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมีข้อดีข้อเสียต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก AK ขาวก่อนนะครับ AK ขาว นะครับถ้าเทียบกับ AK ตลาดมืดจะเห็นได้ว่านะครับ ความเสียหายเนี่ย ชนะนะครับความเร็วเท่ากันความแม่นยำ ตลาดมืดดีกว่านะครับรอบเลนตลาดมืดดีกว่าความคล่องตัวแพ้นิดเดียวอัตราการยิง600เท่ากันนะครับแมกกาซีน30เท่ากัน นะอันนี้ยังไม่ได้ mod อีกอันนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า mod น่าจะแรงกว่านะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับปืนทองกันบ้าง นี่ปืนทอง AK ทอง บวงสรวงความตาย ถ้าเทียบกับAK ตลาดมืด เห็นเลยว่าความเสียหายเนี่ย AK ตลาดมืดชนะ ความเร็ว แพ้นะครับบวงสรวงความตายเร็วกว่า นะครับความแม่นยำก็มากกว่ากันนิดเดียวรอบเลนเนี่ย AK ตลาดมืดกินขาดเลยนะครับเยอะมากความคล่องตัวก็ชนะนิดหน่อย นะ อันนี้คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณ เดี๋ยวลอง mod ส่วนเสริมเนี่ยมันมากกว่า mod ก็มากกว่ายังไงก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นสาย AK เนี่ยน่าจะหามาเป็นเจ้าของนะเพราะถือว่าแรงใช้ได้ทีนี้แต่เราลองเปรียบเทียบ กับอย่างอื่นดูนะครับที่ไม่ใช่ AK อย่างปืนที่ เดี๋ยวเราเทียบกับ เป็น overclock ด้วยกันแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆว่าปืนตลาดมืดหรือไรเฟิล overclock เนี่ยสัปดาห์นี้มันคือไรเฟิล AK ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดู ของอันนี้กันบ้างนะครับเทียบกันดู นะอ๋อเดี๋ยวเทียบ AKM ด้วยผมลืม เดี๋ยวมาเทียบ AKM ก่อนนะครับระหว่างไรเฟิลตลาดมืดกับ AKM นี่นะครับก็ ตลาดมืดก็ชนะหมดนะครับแพ้ความแม่นยำเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาดูปืนนี้บ้างนะครับ ARC นะครับ นี่ ARC ก็แพ้ไรเฟิล AK ตลาดมืดตัวนี้เหมือนกันนะครับแค่ยิงรัวกว่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามัน mod เยอะกว่านะครับ นี่นะคราวนี้เดี๋ยวเราลงมาดู เทียบกับปืนสุดฮิตอย่างอุรุชินะครับ นี่นะอุรุชิก็แพ้เหมือนกันนะครับ มีแค่ความยิงรัวที่รัวมากกว่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกับตลาดมืดเหมือนกันนะครับปืนตลาดมืดด้วยกันแล้วกันอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ นะ อันนี้ AR นะ อันนี้ชนะนะครับชนะหมดเลยนะ นี่เพราะฉะนั้นใครพลาดนะครับกระบอกนี้ก็อดไปนะใครอดตลาดมืดผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปหาดูมันยังมีอยู่ไหมนะ คราวนี้มาเทียบกับนี่ครับ AS Val นะครับ AS Val เนี่ยชนะเกือบหมดนะครับ แพ้แค่แมกกาซีน แค่นั้นนะครับแล้วคราวนี้เรามาเทียบกับนี่บ้างนะครับ SSGP 58เทียบจะเห็นว่าแพ้ อยู่หลายช่วงตัวเลยนะครับแม่นยำก็แพ้นะครับรอบเลนก็แพ้อัตรายิงก็แพ้แมกกาซีนจุกว่าก็น้อยนะครับ เทียบมันเห็นแล้วนะครับว่าAK เนี่ยมันเน้นความแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเหลืออีก mod อีกช่องหนึ่งที่คุณยังไป mod ได้นะที่ผมยังไม่ได้ mod สามารถไปเพิ่มความแรงก็จะแรงขึ้นมาอีก สรุปนะครับก็คือ ปืนตลาดมืดนะครับสัปดาห์นี้ก็คือ AK ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ คนที่เป็นสายบู๊กระแทกใจนะครับแรงๆบู๊ไปนะครับปืนดีดหน่อยๆก็ทำใจไปแต่ถ้าชอบก็ถือว่าควรจะมาซื้อหากันไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตลาดมืด ก่อนส่งท้ายนะครับอีกทีหนึ่งว่าสมมุติว่าถ้าใครเนี่ย
You inspire us every day, Danny.
โอ้ยมันเต้นอะไรตรง นี้เนี่ย สมมุติว่าใครเนี่ยได้พลาดนะครับพลาดการ จับจ่ายนะครับปืนตัวไหนไปเดี๋ยวมาดูว่าอะไรมันยังเหลือบ้าง นะครับให้สอย
Shit. Oye.
อ่ะ ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะก็จะมีลูกซอง1887แล้วก็มี AS WOW นะครับแล้วก็มี MP5 แล้วก็ Ethan Front นี่นะเพราะฉะนั้นก็ ก่อนที่มันจะเลียวออกนะครับก็ไปเร่งฟาร์มกันมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ พอสมควรแล้วนะครับก็เนื้อหาไม่เยอะเท่าไหร่อาทิตย์นี้เพราะว่า
Learn shit.
มีธุระด้วย นะครับก็มา
I need your help.
อัปเดตกันให้เรียบร้อยแล้วก็ยังไงนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Someone entertain me.